สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC25 ผมก็เป็นรายการใหม่ของผมนะ เป็นเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับทีมที่เจอกับแมนยูครับในสัปดาห์นั้นๆครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร Pre-match Pre-review อะไรประมาณนี้เลยก็ว่าได้นะผมก็ใครที่แบบคิดชื่อออกหรือว่าช่วยตั้งชื่อรายการนี้ให้ผมหน่อยก็ได้นะครับผม ก็ผมจะทำเกี่ยวกับแมนยูเจอกับใครแล้วก็แบบคาดการณ์11 ตัวจริงครับผมแล้วก็จะมีข่าวแทรกมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็หวังว่าจะชื่นชอบกันนะคอนเทนต์แบบนี้โอเคก็เริ่มจากนี่เลยครับเกมแรกนะครับผมที่friendly match นัดสุดท้ายแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปนัดจริงเจอกับอาร์เซนอลนะครับผมก็ในนัดนี้ครับเจอกับ fiorentina เปิดบ้านนะครับต้อนรับเดกากลับบ้านกลับรังอีกครั้งครับผมโอลด์แทรฟฟอร์ดบอกเลยว่าทั้งเป็นแมตช์ต้อนรับแล้วก็แมตช์อำลาครับผมเพราะว่าเดกาที่หมดสัญญากับแมนยูไปเนี่ยยังไม่มีแมตช์อำลาให้ผมโหน่าเสียดายจริงๆครับช่วงนั้นเนี่ยผมก็แบบเสียดายจริงๆครับโหที่เสียเดกาไปนะครับก็ใครที่แบบคิดชื่อออกหรือว่าแบบชื่นชอบก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้ครับผมมาหรือร่วมทายสกอร์ก็ด้วยครับผมก็แบบสกอร์ชีวิตจริงหรือว่าในเกมเนี่ยก็อาจจะต่างกันอยู่แล้วผมก็เอาเป็นสนุกสนุกครับผม joy ๆนะครับมา11ตัวจริงของทั้งคู่นะครับผมแมนยูมาในระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นบายินเดียครับกองหลัง3คนเป็นลูกชอเดลิกแล้วก็เดนนี่โยโรครับผมก็อิงจากเกมที่แล้วกันเลยนะครับผมแล้วคู่กองกลางเป็นคาเซมิโร่คู่กับบรูโน่เฟร์นันเดสผมคราวนี้ผมเปลี่ยนมานะครับ2ตัวนะครับตอนแรกนัดที่แล้วเป็นอูกาเต้คู่กับไมนูใช่ไหมผมเอาเป็นคาเซมิโร่คู่กับบรูโน่ครับผมตรงนี้โอเคเลยแล้วก็วินแบ็กก็จะเป็นโดกูครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นอามัดเดียโลครับแล้วหน้าต่างครับเป็นเมสันเมาส์คู่กับเอบูโมครับผมเมสันเมาส์นี่คือนัดที่แล้วลงมานี่คือได้ยิงแล้วผมสุดยอดจริงๆครับเมสันเมาส์ผมเลยเอาตัวจริงเลยผมว่าอาโมริมน่าจะส่งตัวจริงนะถ้าแบบไม่กลัวเจ็บนะครับผมโอเคแล้วก็หน้าเป้าเป็นมารุคุนย่านะเพราะว่าฮอยลุนนี่แบบคือน่าจะแบบความมั่นใจยังไม่มานะครับผมแล้วเห็นว่ามีข่าวกับเอซีมิลานด้วยนะไม่รู้ว่าจะไปจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็คือนัดเนี้ยเหมือนจะเปิดตัวเบนจามินเซโก้แล้วผม ก็รอดูได้เลยครับเปิดตัว นะ เสาร์นี้ก็ใกล้แล้วผมจะลงวันเสาร์เลยนะครับก่อนที่จะเริ่มเตะนะส่วนทางด้านของ fiorentina ก็แน่นอนว่ามาในระบบ 5-3-2 ครับโกเป็นดาวิดเดกาครับยืนเฝ้าเสาไปเลยครับแล้วก็กองหลัง 5 คนครับเริ่มจากฝั่งซ้ายเป็นโกเซนครับแล้วก็ไล่มาเป็นลาเนียรี่นะครับผมเปาโลมารีพองกาซี่นะครับผมแล้วก็โดโดนะครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยกองกลาง3คนแล้วก็จะมีฟาริโอลี่นะครับผมกาตันตี้นะครับแล้วก็มันดาโกล่านะครับผมคู่กองหน้าก็จะเป็นเซโก้นะครับคู่กับมอยเซ่คีนนะครับผม ก็มาดูกันว่าทีมไหนจะคว้าชัยไปได้ครับผมมา เริ่มเลยกันแล้ว let's go
Well, what a game we have in store for you today.
มาครับ ดูเป็นอโมริมครับ
The hype has been building all week and we're just moments away from kick-off time.
ถือว่า pre-season ยังไร้ พ่ายนะผม
Stay tuned for the live action.
5 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 นะครับ
Hello to Old Trafford.
มาครับส่วนของทางด้านของฟิออ
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the technical analysis is Stuart Robson.
เรนติน่าเนี่ย จะแข่งไป 4 นัดชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 1ครับผม แต่ว่า
And with kick-off just moments away, we really should begin
ชนะ 2 เนี่ยผมไม่รู้ว่าแล้ว จังหวะแรกโอ้โหได้ทักทายก่อนเลยครับเบเยนดีปัดไปก่อนครับ
Manchester United facing Fiorentina.
ผมคิดว่าจะ มีโอกาสยิงเร็วขนาดนี้ครับผม ก็ไม่รู้ว่าชนะไป 2 นัด คือมันอะไรนะปิดข้อมูลเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า ชุดจริงหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าที่แพ้เลสเตอร์เนี่ยก็เป็นเหมือนจะเป็นชุดสำรองครับส่วนเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเหมือนจะตัวจริงนะครับผมเสมอไป 0-0 นัดล่าสุดครับแล้วจังหวะนี้เล่นสั้นมาโอเคหม่งไปได้ครับ แต่ว่าบอลยังไม่พ้นเขตอันตราย มันดาวโกล่าให้มาที่เชตโก้เอาเลยครับบอยเซ่คีนยิงไปตรงนี้ก็ super save ของไบเยนดีเลยครับโอ้โหเดลิกให้มาดอกู นะครับดอกูถือว่า pre-season นี่มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับผม ถือว่า อะไรนะ ฟอร์มดีเลยฟอร์มดีเลยดอกู แต่โดนแย่งไปตรงนี้โอเคเมาส์แย่งมาได้มาที่คุณย่า
Encouraging stuff from United.
ให้มาที่คาเซมิโร่ คาเซมิโร่ คาเซมิโร่ให้มา
Moving the ball nicely, looking for that final pass.
บูโน่เฟอร์ นันเดสครับบูโน่ยิงไปยังติด
And a look at the lineup for Fiorentina.
การันตี้ครับ แล้วโอ เคด
Well, it looks like they're going to play in a 3-4-3 formation without wing-backs, which means the outside centre-halves will need to cover the areas out wide, which I would say is asking a lot.
อกู บูโน่เฟอร์นันเดส เมสันเมาส์มาที่คาเซมิโร่เอาละครับเมสัน เมาส์ โยกมาให้มาตรงนี้คุณย่ายังไปไม่ได้ครับ โดโด
Rolando Mandragora.
ก็ถือว่ากองเชียร์ ต้อนรับเดเกอาเลยครับผม
Danilo Cataldi with it.
ถือว่าเป็นแมตช์ในฝันเลยว่าได้ครับเดเกอากลับบ้าน เก่านะครับ
Moise Kean.
แล้วมอยเซ่คีนหัวตรงนี้โอ้โห
And having a go!
เกือบไปครับหลุดกรอบไปนิดนึงครับ
Decent effort there. Well, he had such good technique.
ผม โอ้โห
He really did hit that well.
จังหวะ นี้
He certainly came close there.
ดูว่ามอย เซ่คีนซัดด้วยซ้ายครับ บอลนี้ สายไปทางออกนะครับสายออกประตูไป เบนเดก็โอ้โห เช็คก่อนครับบินเช็คไว้ก่อน เด็กครับ ก็ลงเล่นไปทั้งหมด545เกมครับ clean sheet ไป190 clean sheet ครับโอ้โหสุดยอดจริงครับเดกาถ้าตัวเลขตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นตำนานอีกคนนึงเลยก็ว่าได้นะครับผมเดกาเนี่ย แล้วจังหวะนี้ครับอามาเดียโลให้มาเอมิโมเอาแล้วเอมิโม ให้มาเมสันเมาส์ซัดไปตรงนี้มาครับผมขึ้นนำไปก่อนครับจากเมสันเมาส์ครับโอ้นัดที่แล้วก็ยิงได้ครับ แล้วนัดนี้ก็ เปิดหัวให้ก่อนเลยครับ เดกาหมดสิทธิ์เซฟครับ แล้ว ก็ ดีใจเลยครับ
Well, here we can see it again.
ผมเมสันเมาส์
He's shown outstanding vision to find the perfect cutback, but there's still plenty for him to do.
คือถ้า ฟอร์มอย่างนี้ทั้ง ฤดูกาลนี้ ก็ดีเลย ครับดูครับ เอมิ โม assist เลย
Under all sorts of pressure from the defender, he's just able to keep him at bay and finishes with aplomb.
ครับ สาวบาง นิดนึงครับนี่ครับยิงไปตรงนี้โอ้โหเดกาหมดสิทธิ์เซฟครับ
It's a great goal.
โอ้โห แรงจริงครับ
Well, they're certainly up against it now, and Pioli knows it only too well.
แล้วเนี่ย ปุนซือครับ สเตฟานโนนะครับ โบยเลยครับ มาครับขึ้นนำไปก่อนครับจากเมสันเมาส์
So underway again here, 1-0 the score.
ครับ เซโก้ให้มาที่มอยเซ่คีน มอยเซ่คีนให้มาที่โกเซนเอาแล้วครับโกเซนให้มา เซโก้ด้วยซ้ายตรงนี้ก็ยังติดเซฟของเบเยนดี้อยู่ครับผม เมสันเมาส์ เมสันเมาส์คืนมาก่อนครับดอกู เมสันเมาส์ให้มาคุณย่ายังทำประตูให้กับ ในนามของปีศาจแดงยังไม่ได้นะผมมาดูคุณย่าต้องหาต่อไปครับ
Well, on you go, says the referee. Advantage.
มอยเซ่คีน
The chance they could get caught out on the break here.
ให้มา เซโก้ได้หัวตัวนี้ก็ยังเข้ามือ
No mistake from the keeper, acting decisively.
เบเยน ดี้ครับ เดลิก ให้มา เดนิโยโร
De Ligt
เดลิกงัดมาตรงนี้ เมสันเมาส์เจอ
deserves credit for winning the ball back.
ยังหนักยังเก็บไว้ได้ครับแมนยูตอนนี้
Mbeumo.
เอมิโม ให้มาคุณย่า เมสันเมาส์เติมเลยครับแต่ว่ายังไม่จ่ายครับเอมิโม ให้มา เมสันเมาส์สวยครับคุณย่าสอดมาตรงนี้หัวชนคานครับโอ้โห ยังครับยังคุณย่าโอ้โห
No way through in the end.
นิดเดียวครับนิดเดียวเมสัน เมาส์
That would certainly put them in a great position.
ยังไง โดโดยังไปได้ครับ แล้วเปิด
With only a one-goal lead, they're never going to be able to relax.
มา ตรงนี้แดนนี่โยโรโมมา อามัด ให้มาที่เมสันเมาส์ครับ เมาส์ให้มาที่
Mateus Cunha.
คุณย่าเอาละครับคุณย่า โดนเสียไปแต่ว่า
Thinking there.
โดนบอลครับ โดโด โดโด โดโดให้มา มอยเซ่คีนเอาเลยครับ เซโก้ คีน
Moise Kean.
มอยเซ่คีนหัวตรงนี้ก็
Really tried to blast
หลุด กรอบครับผมแล้วเมสันเมาส์โดนใบเหลืองย้อนหลังไปเลยครับ เหมือนจะไปเข้าหนักนะครับผมเมสันเมาส์เปิดปุ่มนะ
And a booking it is now.
นี่ครับ ดูครับภาพช้าเมสันเมาส์โอ้โห คือ บอลนี่ออกจากเท้าไปแล้วผมแต่เมสันเมาส์นี่คือ เปิดปุ่มเลยครับ โดนใบเหลืองไปตามระเบียบครับ ทาเบียนดีครับ เล่นสั้นมา ลูกชอ ให้มาที่ ดอกู เมาส์ เจอโดโด้ครับเสียไปตรงนี้ ไม่ฟาวนะครับดอกู
Casemiro.
คาเซมิโลเมสันเมาส์ เมสันเมาส์
Making considerable progress with the ball.
เมสันเมาส์ ยิงไปตรงนี้ก็เดกา super save เลยครับผม
To the task. Corner kick to United, and an opportunity perhaps for them to make it look
ก็ มีโอกาสเรื่อยๆครับเมสันเมาส์ถูกครับเลี้ยงหลบมาแล้วซัดด้วยซ้ายตรงนี้ครับเมสันเมาส์แต่ว่ายัง ไม่ผ่านมือดาวิดิกาครับผมหนึบจริงๆครับ มาครับลูก corner บูโน่จะเปิดเข้าในหรือว่าส่งสั้นครับบูโน่เปิด มาตรงนี้
Can someone get on the end of this?
คาเซมิโร่ได้โขกก็ยังหลุดกรอบไปครับผม
Quite have the header on the target.
เดกอาครับ จะได้เปิดขึ้นไปครับ โดนไปก่อนนะครับเดกอา อดกินชีสเลยนะครับ ก็ชีวิตจริงนี่เดกอาก็มีส่งวิดีโอทักทายบรูโน่เฟร์นันเดสครับถือว่า เขาเรียกแบบ สนิทกันมากเลยครับเดกอาบรูโน่นะครับ
Rolando Mandragora.
มา
Pablo Mari.
พาโลมาลี
Promising pass.
เปิดมา โกเซน มาครับโกเซน
Gosens.
ขึ้นมา ฟาริโอลี่เอาเลยครับเซโก้ติดเดลิกครับ
Dzeko.
ก็ ยัง เกมรับยังดีอยู่ครับผมแมนยู
But he took care of it defensively.
อามัดให้มาที่เอมิโมกระชากไปแล้วเอมิโมข้างในมีมาทิวสกุนย่าครับเอมิโมยังไม่เปิดครับให้มาที่เมสันเมาส์
Being egged on by the crew.
คึงมาแล้วเป็นคาเซมิโร่ติดบล็อกครับ
What a commitment to defending.
ยังครับแล้วจะได้ส่วนของทาง มอยเซ่คิน ให้มาที่โกเซน
Gosens.
ขึ้นมาคี น
Well, here we are on the cusp of the half-time interval.
เอาครับ คีนไหลมาตรงนี้เซโก้
It's Manchester United holding the edge.
เอาเลยครับ
Stuart, your assessment of what you've seen from them?
ยังติดแดนนี่โอโร่ ครับ
Well, it's been a tight game so far, but they've just had that little bit more quality on the ball, particularly in midfield, where they've just started to take control.
แล้ว เอมิโมไปครับ เอมิโม เจอโอ้โห ลาเนียรี่ครับ สกัดได้สวยครับ
They'll be fairly happy going at half-time if it stays like this.
เปาโลมาลี งัดมาตรงนี้เอมิโมยังไง ยังเก็บได้อยู่ครับผมเป็นบอลของ fiorentina ครับ อ้าวติดบูโน่ครับเอาเลยครับ
And easily intercepted.
เอมิโม ให้มาที่เมสันเมาส์
Mount.
คัตแบ็กมาตรงนี้คุณย่า
Getting it back. Well, he certainly caught hold of that.
ยิงไป ยังไม่ตรงกรอบครับ
Was never going to trouble the keeper in the end.
รีบไป หน่อยครับมาที่คุณย่า
Goal kick it is.
นี่ครับโอกาสยิงนะครับผมคุณย่าครับ2ครับเซโก้นี่5แล้วผมแต่ว่า ก็ยังใส่สกอร์ไม่ได้ทั้งคู่นะครับผม
Rolando Mandragora.
มานาโกล่าคาเซมิโร่ ครับบูโน่ ให้มา เมสันเมาส์
And 1 minute of stoppage time has been added on.
บูโน่เฟร์นันเดส เปิดมาสวยครับเอมิโม เก็บได้เอาละครับเอมิโมให้มาที่มาดุดคุนย่าซัดได้ขวาตรงนี้ก็
A chance for them to get in behind, maybe.
super save ของ
Keeper.
DKR เลยครับผมโอ้โห DKR บอก ใช้หมองหน่อยครับครับบูโน่ จะได้เปิดเข้าไปนะครับ มาครับ ทดเวลา1 นาทีครับ น่าจะเป็นเพย์สุดท้ายผมบู โน่เปิดมา
What can they pick out?
ตรงนี้ โมมาครับ
Well, could do with a better clearance than that.
เก็บได้ไหมดอกู ให้มาคาเซมิโร่มาที่บูโน่เอาละครับคาเซมิโร่
Casemiro.
ให้มา
And now with a dribble.
เอมิโมตรงนี้ติด
Just enough defending.
ลาเนียรี่ครับโอ้โหก็
And that will do it for the first half here at the Theatre of Dreams.
จบ ครึ่งแรกไปครับ แมนยูขึ้นนำจากลูกของเมสันเมาส์นะครับผม
Well, he's got a few things right in this first half, but not everything.
คุณ ยาโอกาสยิง3 ครับแต่ว่า
Well, I don't think it's been a bad performance from him.
ยังครับ ยัง
He's linked up the play and was unlucky Not to score when he hit the woodwork. I think he'll play a much larger role for his team in the second half.
นี่ครับเมสัน เมาส์นาที 14 ครับ มาดูกันต่อที่ครึ่งเวลาหลังนะครับ 45 นาที
Underway, United looking to build upon a largely positive first half showing.
มาครับอามาเดโร ให้มาเอมิโม บรูโน่ เฟอร์นันเดสยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะผมทั้งคู่ ดานิเอลี่ ให้มา ฟาจิโอลี่
Rolando Mandragora.
มันดาโกล่ามาครับ ฟาจิโอลี่ให้มาที่เซโก้ตรงนี้ยานิโอโลจิ้มสวยเลยครับ
Defending inside the box.
เอาเลยครับ จะได้ส่วนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาดอกู
Mateus Cunha.
คุนย่าดอกูคืนมาก่อนครับคาเซมิโล
Big advantage here. United keep it.
เล่นต่อเลยครับ แต่ว่าเจอนี่ครับ
The attack fizzles out.
แน่นจริงๆครับ คน แต่ว่ามาดูตรงจังหวะนี้ก่อนครับจ่ายมาสวยเลยครับเอาเลยครับ
Could be dangerous.
โดโด เปิดมาแล้วไอ้โบกตรงนี้ครับโกเส้นปัดไปก่อนครับเบนดี
But now
แล้วก็โดนใบเหลืองย้อนหลังไปครับผม นี่ครับ
the play has stopped.
ดานิเอโล
The referee can administer the booking.
การันตีนะครับการันตีนะครับ การันตีฮะ แล้วมาแล้วครับขยับเลยครับผม
United.
คาเซมิโร่ครับ ก๊อปปี้เมนู เปลี่ยนมาตามตำแหน่งครับ นะครับคาเซมิโร่กระตุ้นเพื่อนครับ มาครับ corner ของฟิออเรนติน่าเปิดมาแล้วได้โขกตรงนี้ครับ
Save the goalkeeper would expect to make.
แต่ว่าก็ยังเข้ามือไปยังดีครับ เอาละครับดอกูเจอเอาละครับ จิ้มมาได้
And Fiorentina have it back now.
มาแล้วครับฟิออเรนติน่า
And options
มอยเซคีนตกมาตรงนี้เซโก้ก็ยังตรงตัวไปยังดีเหมือนเดิมครับ นัดนี้ก็ถือว่าได้โชว์และเป็นดี
Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there.
ก็ไม่รู้ ว่า ตลาดรอบนี้แมนยูอาจจะได้เพิ่มอีกมาอีกหรือเปล่าครับ ทั้งตำแหน่งผู้รักษาประตูและตำแหน่งกองกลางนะครับตอนนี้ เอมิโม ล็อกมาให้มาที่เมสันเมาส์โยกมา ยังไม่จ่ายเมาส์น่าเสียดาย แล้วมามอยเซคีนให้มาที่
Dzeko.
เซโก้ มาครับคืนมาคีน มอยเซคีนดึงล้อจ่ายตรงนี้ไม่รู้ล้ำหรือเปล่าโกเส้นยิงไปก็
And just wide of the target.
เหมือนจะโดน
Goal kick.
จับล้ำหน้า ครับ
Well, I think the goalkeeper had it covered, but it was a decent effort, though.
หรือเปล่าหรือว่าหลุดกรอบเองแล้วนี่ครับเมสันเมาส์
And United will switch things around personnel-wise.
เปลี่ยนกับ มาซาเวีย ไม่รู้ว่าจะไปยืนหน้าเลยหรือเปล่ามาซาวี
How are they losing this one? They've done really well in terms of their approach play, yet their finishing just hasn't been good enough.
นี่ครับโอกาสยิง ตรงกรอบแล้วเข้ากรอบไป 7 แล้วฟิออเรนติ น่าแมนยูนี่แค่3เท่านั้นครับ
Just look at those stats.
แต่ว่าฟิออก็ยังไม่ผ่าน
And now they've got to put their minds towards winning the ball back.
เซฟไปยังดีเลยครับ ผม มาซาวีนี่ครับตามตำแหน่งแล้วมาซาวี ให้มาดอกู
Potentially freedom for United on the flank.
มาซา วี ยกมามาซาวุย ให้มาที่ดอกู ครับ
And space to cross it.
มาซาวุย มา
Will they be able to play it in behind the defence?
คอปปี้ไมนู ได้หัวตรงนี้ก็ super save ของเดเกอาเลยครับโอ้โห บินสวยเลย
On the ball from the keeper.
ครับช็อตนี้บูโน่ให้มา มาซาวุย ให้มาที่
Bruno Fernandes.
บูโน่เฟอร์นันเดสตรงนี้โอ้โห
It's away. Didn't miss by very much at all.
หลุดกรอบไปครับโอ้โหเกือบได้ทักทายเหมือนกันครับบูโน่
There has been plenty of limbering up from substitutes,
แล้วเ ปลี่ยนครับ ดอกู
and now both sides will make personnel switches.
เปลี่ยนกับ เลโกดาโลครับ ลงมาแล้วครับผมแล้ว ฟีออก็ขยับเหมือนกันครับ มาครับ ถือว่าได้ตึงๆเลยครับเหลือเวลา25 นาทีสุดท้ายครับผม ส่ง
Yassine Adli.
อันลีมาครับผมนี่ครับในสัมผัสบอลแล้วครับอันลี โดโด คืนมาอันลี ให้มาที่เซโก้เอาละครับมอยเซคีน
Still trailing, but they're upping the pressure.
ให้มาเซโก้แล้วได้หัวด้วยซ้ายตรงนี้ก็ super save ของ
Timing stop.
ไบเดียเลยครับโอ้โห เดือดจริงๆครับ เซโก้นี่ก็ เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ ยังไม่เข้าสักทีครับ มาครับ corner ของฟิออ เปิดมา ตรงนี้
So the corner played into the box.
โหมมาครับดาโล
Clearing it away.
แล้ว บูโน่เฟรเดสเก็บได้บูโน่เจอโดโด้ครับสไลด์ดักไว้ได้แต่บูโน่ก็แก้ตัวได้ครับไมนู
And danger averted. Well read.
มาซาวิ บูโน่ให้มา
Noussair Mazraoui.
ครับเป็นกันแล้วเปลี่ยนแกนมาเอมิโม
Just 20 minutes remaining now.
ให้มาที่บูโน่จ่ายไปติดอยู่ครับ อามาเดียโล ให้มาเอมิโมเอาอะไรครับ
Mazraoui.
เอมิโม ตรงนี้
And given away.
ยังติดครับแล้วเซโก้ให้มา มอยเซคีนจ่ายมาเอาละครับอัลลี ให้มาที่โดโดหัวตรงนี้ก็ super save ของมาเยนดีครับ
Was a good one.
โอ้โหยังครับ ดานิโอโล เมนเด ดานิโอโลให้มาบูโน่เฟรเดส คอปปี้ไมนู บูโน่งั้นมา เอมิโมไปครับเอมิโมให้มาที่คุณย่า
Cunha.
ให้มาที่มาซาวิ
Noussair Mazraoui.
เอาเลยครับ
Still ahead by a goal and moving the ball with purpose.
อามั ดยังไง
To whip it in.
รอเพื่อนเติมครับอามัดจ่ายโอ้โหไปติดเองครับ
Given away by Manchester United.
แล้วโกเซน จะได้สวนครับตรงนี้โยโร่เข้าพวดไปหน่อย เอาแล้วครับอัลลี
Breaking at pace.
ไมเซคีนให้มาโกเซนงัดมาสวยครับ
Moise Kean.
มอยคีนให้มาเซโก้แล้วอัลลีตรงนี้ก็มาครับผม โอ้โหตีเสมอมาได้ครับ super sub เลยครับอัลลี โอ้โห นี่แหละครับนี่ครับ ผู้เล่นตัวสำรองครับ ก็ดีใจกันยกใหญ่เลยครับ โอ้โห ดูครับไทยเวนดีครับหมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับ
Here it is, 1v1
โอ้จ่ายสวยมากมอยเซ่คีนดูครับ
and the outcome was never really in doubt.
เล่นเป็น สามเหลี่ยมแล้วก็
Never looked like missing that.
โอ้โห ช็อตนี้หมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับ อันลีหวดเข้าไปเสาซ้ายครับเสาแรก พยายามทำตัวใหญ่ที่สุดเลยครับ แต่ก็ โดนไปครับ เสมอกันไปครับ มาครับ มาดูกันว่าจะมีประตูเกิดขึ้นหรือเปล่าครับแมนยูเอมโมให้มา หรือจะเป็นทางด้านของฟิออที่จะ comeback ไปเลยครับ มาครับ4 นาทีสุดท้าย ลาเนียรี่ ให้มาที่ เอาละครับ เทโก้ให้มา มอยเซคีนไหลมาตรงนี้สวยเลยครับ มาครับมอยเซคีนหัวตรงนี้ super save แล้วโอ้โห ยังไงยังไงชนคานแล้วโอ้โห ต้องบอกว่าเหลือเชื่อครับเหลือเชื่อเลยครับ ไม่เข้าได้ไงก่อนแล้วมอยเซคีนหัวอีกทีนึงก็ปัดไปได้ครับโอ้โหบาเยนเด ก็ถ้าฟอร์มอย่างนี้นี่แทนโอนาน่าได้เลยครับแล้วมาฟิออ มาเปลี่ยนตัวสำรองมาแล้วครับ สองคนเลยครับ ซานิโอโลครับลงมา แล้วอันลีเปิดไปตรงนี้ติดอามัดครับ นี่ครับกล้องแผ่นมาจับ ทางด้านของผู้ชมแมนยูครับลุ้นกันครับ จะเล่นสั้นอีกหรือเปล่าครับ คารันตี้ให้มา ฮัลลี งัดมาตรงนี้ได้โขกเชโก้แต่ว่ายังไม่อันตรายมากพอครับไบเด ดานิเอโลให้มาที่เอเบโม เอเบโมให้มา มาซาวีอ่าครับมาซาวี มาซาวีมาครับช่องนี้โล่แล้วครับผมไดโก้ดาโลหรือเปล่ามาครับดาโล ไดโก้ดาโล ดาโลให้มา มาทุดขุนย่าตรงนี้เดกา super save ครับโอ้โห โอ้โหนี่ครับได้ทักทายแล้วคุณย่ายังครับ super save จริงๆครับเดกาโอ้โห นี่แหละครับฟอร์ม190 clean sheet ครับ ทดเวลา3นาทีครับ มาอันลีให้มาที่เซโก้ยิงไปเลยตรงนี้ก็เข้ามือบาเยนเดแหละครับ มาครับโอกาสสุดท้ายจะเป็นของฝั่งไหนครับลูชอ ดาโลให้มา มาซาเวเอาเลยครับไมนูเอาเลยครับคุณย่ามาที่คุณย่าให้มา มาซาวีเอาเลยครับ มีเฟอร์กี้ทามหรือเปล่ามาซาวีให้มาตรงนี้ แล้วได้โมบูโน่ก็ ทักทายเลยครับเข้ามือเดกาไปครับโอ้โหเสมอไปครับ ก็ถือว่าสุดมันครับเกมนี้ เงียบ เป็นดี เซฟได้เห็นเลยครับแล้วเดกาก็ มีจังหวะ super save ได้ ใครนะลูกจังหวะสำคัญได้เห็นอยู่เลยครับเดกาสุดมันจริงๆครับ แต่ว่านี่ครับคือที่จริงอ่ะในชีวิตจริงอ่ะไม่มีเล่นเพิ่มนะครับผมแต่ว่าอันนี้ในเกมไงผมขอเหมือนจะไม่มีใช่ไหมถ้าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถือว่าเสมอไปนะครับผมเสมอแต่ว่าอันนี้ผมแบบเอาจุดโทษเลยแล้วกันโอเคไหม จุดโทษนะครับจุดโทษเอาแบบมันๆครับมันๆมาแถวจุดโทษให้
And this will test the mentality of any footballer.
ครับ บูโน่เฟรนเดสดวลกับเดวิดเดกาครับไอ้ผู้ทางทำเพลงก็ตรงนี้โอ้โห
And he succeeds in finding the bottom corner.
ยิงไปก่อน ครับ
Well, it's all about keeping a cool head.
1-0 แล้วโอ้ โหเวนดี
And just like that, he's come up with the save.
super save ครับ โอ้โหนันนี้องลงจริงแล้วเอเม โมซัดด้วยซ้ายเดกา
Job done from the spot.
ก็ถือว่า เซโก้ยิง ไปโอเค
And it's gone in.
ตามมาครับตามมาคือเดกาก็ยัง เซฟได้ไหม
And it wasn't the greatest penalty.
เซฟได้เลยครับเดกาเอาเลยครับมอยเซกิน เพื่อเสมอครับ
And it's been saved by the keeper.
หวดไปตรงนี้ก็มา
And he finds the net.
ครับเสมอแล้ว 2-2 โอ้ยิงเร็วจริงๆครับพากไม่ทันเลยครับอามาเดียโลโอ
He could hardly miss.
เค
And he's beaten the keeper.
3-2 ครับ เซฟเพื่อ ชนะแต่ว่ายังครับฮันลีเสมอต่อครับ
In front of goal.
คอปปี้เมนู คอปปี้เมนู แปรนิ่มๆครับ
He had to score, and he does.
ผมเลยอ่ะ อย่าง ครับมา
So much on the line with regard to this penalty.
ถ้า เซฟเพื่อชนะเลยครับลูกนี้ อาทาเบนดี สันนี่ มึงก็ยังครับยังมาครับ
Perfectly executed.
4-4 เดโก้ดาโล ก็ยังครับยังอยู่ครับ
And he scores.
มาครับ กองจับมาอีกครั้งครับเซฟเพื่อชนะ โรบินโกเซน
And confidently converted.
ก็นิ่มๆครับผม
And up he comes, doing his best to remain focused.
มาซาวิ พึ่งลงมาครับก็ไม่ พลาดครับผม
Goalkeeper beaten from the spot.
6-5 มาครับ กดดันอีกครั้งครับ ยิงไม่เข้าก็แพ้ครับ ถ้ายิงเข้าก็ยื้อชีวิตต่อครับผม อารันตี้ยิงตรงนี้โอ้โหมุมจะ
Superb placement there.
จัดเลยครับ
Can he get the better of the keeper?
มาต่อครับแดนนี่โยโร ยิงไปก็นิ่มๆครับผม
And the penalty converted here.
ยังไงครับยังไง มาครับ กดดันอีกครั้งครับ กองเชียร์ก็ช่วยเชียร์ครับ กัปตันครับ ก็นิ่มๆครับผมดานิเอลี่
Of goal. Can he remain calm?
เดลิกก็โอเค 8-7 ครับ ไอ้มันจริงๆครับ ดูซิว่าจะ11ตัว ครบเลยไหม มาครับ เปาโลมาลี ตัวนี้คืออย่างแน่นแล้วยิงไปโอ้โหก็ยังครับยังเข้าอยู่ ลูกชอ ไม่น่าพลาดครับลูกชอเนี่ยโอเค เดแกครับจะเซฟเพื่อนเก่าได้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ต้องมาลุ้นที่ตรงนี้ก่อนครับผม บาดันโกล่าครับ ใช่ไหมไม่ใช่ตอนนั้นออกไปแล้วใครเนี่ย เป็นนี่ครับโอ้โห ฟองกาซี่ครับ ยิงไปแล้วไปดี ต้องยิงเองแล้วผมแล้วไปยินดีก็โอเคมาครับ มา เดเกีย คือถ้าภาพอย่างนี้คือ ต้องเข้าครับเดเกียคือ นี่ครับ
Well, he fired it straight down the middle.
ตรงๆครับ เดเกีย
Can he keep his cool?
มา ครับวนเจอกับ วนรอบสองครับบูโน่ตรงนี้เจอเดเกีย super save ครับโอ้ โห
A goal here to finish it.
นี่ครับ เดเกีย เหมือนรู้เลยครับรู้เลยครับแล้ว กดดันเลยครับไปดี ไปดีก็โดนครับผมแพ้จุดโทษครับ
But he
เสมอในเกมแพ้จุดโทษไปนะครับผม
they've got
เกมนี้
it.
ก็ถือว่า DKR นี่ super save เลยครับบูโน่เฟเรสเซ็งเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ สุดมันครับสุดมันครับเกมนี้แต่ชีวิตจริงเหมือนจะไม่มีจุดโทษนะครับผม เป็น friendly ไง ดูครับ แต่ก็ชีวิตจริงก็จะน่าจะมีเปิดตัวเบนจามินเซโก้ครับแล้วก็น่าจะมีมอบ ของรางวัลให้กับ DKR ครับนะครับ เพราะว่ายังไม่มีแมตช์อำลาไงเป็นแมตช์นี้แทนครับ ที่จะให้ เกียรติ กับ DKR ผมเฉลิมฉลองนะครับ นี่ครับ DKR สุดยอดครับ ก็จบกันไปครับ เกมนี้ นี่ครับ DKR จับมือกับบูโน่ครับ สุดมันครับสุดมัน ก็อาจจะมี เนี่ยเป็นภาพหลังจบเกมแล้วผม นี่ครับเสมอไปครับ ในเกมนะผมเบนซันเมาส์นาที 14 แล้วก็อัลลีนาที 79 ครับในวันเสาร์หรือวันนี้นะผมว่าจะผลสกอร์จะออกมาหน้าไหนครับผมก็ใครมาร่วมใครคอมเมนต์ทายสกอร์กันได้ครับผม โอเคนะก็ผมผิดพลาดประการใดหรือว่าพลาดไม่มันหรือว่าพลาดตัวไหนอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็มาเนื้อสำหรับใครที่ชื่นชอบครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมกันด้วย ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกัน